Hello สวัสดีค่ะ พบกับ Mimi Loves Luxe นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนธันวาคม เดือนแห่งเทศกาล เดือนแห่ง การช้อปปิ้ง เดือนแห่ง ความสุขนะคะสำหรับมี่แล้วเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่มี่ชอบมากๆเลยนะคะ เดือนหนึ่ง
ถึงปีนี้นะคะเราจะอยู่ในสภาวะล็อกดาวน์นะคะ เราก็ยังจะสามารถที่จะ celebrate นะคะ หรือว่าฉลองไปด้วยกันได้ก็มีตั้งหลายวิธีนะ อยู่ที่บ้านก็อาจจะ enjoy กันทำกับข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขสำหรับปีใหม่ปีนี้ที่เป็นแบบ new normal ค่ะ
วันนี้นะคะมี่ก็จะมาทำการแกะของลองเลยเห่อมากๆนะคะสำหรับไอเทมนี้ค่ะ เจ้า Dior Addict Lip Glow นะคะแหมมันช่างเหมาะกับสภาวะอากาศช่วงนี้นะคะ ปากแตกเนี่ยก็ต้องเน้นการบำรุงนิดนึงนะคะ นี่ได้มาทั้งหมดสองสีค่ะ นั่นก็คือสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นสีพิงค์นะคะ แล้วก็สี ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นสี Coral นะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำการสวอชสีทั้งสองสีนี้เปรียบเทียบให้ดูทั้งบนหลังมือแล้วก็บนปากนี่ค่ะ ลิปโกลของ Dior เนี่ยนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากนะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะ สีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิอยู่บนตัวเรานะคะ ที่อยู่บนปากเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทาลงไปเนี่ยสีปากของแต่ละคนเนี่ยก็จะออกไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้เนี่ยปากของมี่นี่ยังไม่ได้ลงอะไรนะคะ ก็จะเป็นสภาพพื้นผิวประมาณแบบนี้ ก็เดี๋ยวลองรับชมกันดูค่ะว่าจะเป็นแบบไหน อย่างแรกที่เราจะดูกันนะคะ นั่นก็คือตัวสีนะคะ มี่จะขอแกะออกมาแล้วก็ทำการเทียบให้ดูทั้งสองสีเลย ให้ดูชัดๆ สีนี้นะคะคือสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พิงค์ แล้วก็สีนี้คือสี ศูนย์ศูนย์สี่ Coral นะคะ มันก็จะเป็นความชมพูนะฝั่งเนี้ย อืม แล้วฝั่งนี้ที่เป็นสี ศูนย์ศูนย์สี่ ก็จะเป็นความแบบส้มๆนะคะ มองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย สีที่มี่ชอบก็จะเป็นสีฝั่งนี้นะคะ เป็นสีชมพู สีส้มเนี่ย <laughs> ดูเข้ากับชุดมากกว่านะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลองสวอชบนหลังมือกันค่ะ อันนี้สีแรกนะคะ สี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง <gasps> แทบไม่เห็นอะไรเลย อาจจะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ รอให้สีเขาเปลี่ยน อันนี้มี่ไม่เห็นเลย สีต่อไปสี ศูนย์ศูนย์สี่ Coral นะคะ ออกขึ้นมานิดนึงนะคะ สี Coral อ่า อันนี้สี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้สี ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ มี่ทิ้งไว้สักพักนะคะ สีเนี่ย Coral ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยจะออกดีกว่าสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เขาจะเป็นอะไรที่อ่อนมาก คล้ายๆกับลิปมันเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชมพูขึ้นมาแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ แต่สี Coral เนี่ยให้ความชมพูแล้วก็อมส้มหน่อยๆนะคะ ก็ มองจากตรงนี้ผิดคาดนะมี่ชอบสี ศูนย์ศูนย์สี่ มากกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะลองสวอชบนปากให้ดูนะคะว่ามันจะแตกต่างจากที่อยู่บนหลังมือเราหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บนปากให้ดูนะคะ มีสี เหมือนเห็นสีขึ้นมาชัดขึ้นนะคะ ความฉ่ำนะคะ ความมันที่เป็น จากตัวลิปเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พอทาลงบนปากของเรา ตอนนี้นะคะ สีก็ผ่านไปได้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ สีเขาจะออกชมพูขึ้นนะคะ ถ้ามองจากของจริงตอนนี้เนี่ย ปากก็จะมีความแบบ ชมพูชมพูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปทั้งหมด ห้า นาทีแล้วนะคะ สีเนี่ยก็อาจจะเข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เข้มมากนะ ถ้ามองในกระจกเนี่ยก็เขาจะออกเป็นความชมพูชมพูที่เข้มขึ้นมานะคะ จากปากมี่ที่มีสีคล้ำๆอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ ดูไม่คล้ำเท่าไหร่นะ จริงๆแล้ว โอเค มาลองสีคอรัลกันนะคะ
อืม
ลิปมันมีกลิ่นหอมแบบมิ้นท์มิ้นท์ด้วยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ประมาณนี้ มีความแตกต่างจากสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พิงค์ไหมอะ จากที่ดูนะคะ หลังจากทิ้งไป ห้า นาทีเนี่ย สีคอรัลเขาจะให้สีที่ค่อนข้างจะเข้มกว่าสีพิงค์นะคะ ถ้าลงบนปากจริงๆแล้ว แล้วก็รวมกับสวอชแล้วเนี่ย มี่ขอเปลี่ยนใจนะคะ มี่ชอบสีคอรัลมากกว่าสี ศูนย์ศูนย์สี่ ที่เป็น มองแล้วด้วยตาเปล่าเนี่ยเป็นสีส้มนะคะ แต่พออยู่บนปากเราเนี่ย มันก็ยังให้ความที่มันเป็นชมพูอยู่นะคะ แล้วก็ บนปากของเราเนี่ยมันออกสีชัดกว่าด้วยนะคะ มี่รู้สึกว่าสีนี้มันจะตอบโจทย์การใช้งานประจำวันเรามากกว่าค่ะสำหรับสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็สำหรับใครที่แบบ ไม่ชอบอะไรที่แบบจัดๆสีเยอะๆ หรือว่าปากเนี่ยมีความชมพูอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้เป็นสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปก็ได้นะคะ แล้วก็มันไม่เลอะแมสด้วยนะ มี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนสี ศูนย์ศูนย์สี่ อันเนี้ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่ เราไม่ได้อยากใช้ลิปสติกเลย เราอยากจะใช้แบบลิปบาล์มตัวเดียวแล้วแบบอยู่บนปากเราแล้วมันเปลี่ยนสีเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ ก็คือโอเค ในชีวิตประจำวันเราก็แบบสามารถใช้ได้ มีดูมีสีสันมากกว่าสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็ยังไงทั้งสองสีเนี่ยสวยเหมือนกัน แต่ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็แล้วกันเนาะ การใช้งานเนี่ยก็ตัวเจ้า lip glow ตัวนี้นะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นโอเคเลยนะคะ ในระหว่างวัน แต่ว่ามิว่าสำหรับหน้าหนาวมันอาจจะแบบเอาไม่อยู่นะคะ ก็ต้องทาซ้ำหลายๆรอบนิดนึงนะคะ ใครกำลังเล็งๆเจ้าตัว lip glow ตัวนี้จาก Dior อยู่นะคะ ก็ลองดูรีวิวนี้เปรียบเทียบแล้วก็ดูความชอบของคุณว่าชอบสีไหนมากกว่ากันนะคะสำหรับนี่แล้วก็ถ้าใคร มีงบที่ไม่จำกัดนะคะ ก็ตำมาทั้งสองสีเลยก็ได้ค่ะ สวยดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีก็ต้องขอจบรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรเป็นคอนเทนต์แบบไหนนะคะ อย่าลืมติดตาม หรือถ้าเกิดใครอยากให้มีทำรีวิวตัวไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe เพื่อที่เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้มีไปก่อนค่ะ Take care ดูแลสุขภาพ บ๊ายบายค่ะ